ฮัลเลวังกา
ขอเสียงปรบมือน้องบร
สวัสดีค่ะ
ู
ฮัลเลวังกา สวัสดีค่ะ
จินนี่จ๋า
ว้าวบ้า เฮ้ พันพันราตรีที่จินนี่ไม่เจอใครใครไม่เคยได้ไปที่ไหนไปกับใครไม่มีไม่มีโอ้ทำยังไงอึดอัดใจละสิละสิจินนี่ต้องเป็นอย่างนี้ฉันห่วงเธอจริงๆจริงๆมา เฮ้ ขอบคุณนะคะ
นางเอกคู่ขวัญแน็กกี้เดอะคอมเมเดียน
ขอบคุณพี่นุช โอรามาซิงก็ยังมานะซิงนะซองก็เฮียกับเฮียอยู่แล้วแม่ก็ชวนมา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  เฮโลมิโอกาจูเรสยังมาปังตาแค่เธอคนเดียวอย่าช้ารีบออกมาจากในตะเกียงออกมานะเธอนะเธอเพราะฉันคิดถึงเธอนี่นานี่นา เฮเลเลวังกาเฮเลเลวังกาจินนี่จ้าจินนี่จ้าออกมา เฮเลเลวังกาเฮเลเลวังกาจินนี่นะจะมานะ โอ้โห ขอบคุณค่ะ มามามา จินนี่ได้มา มามามาอ้าว จินนี่มาเถอะยังไงเนี่ยมามามาแล้วก็คิดให้เรา ขอบคุณด้วยนะคะ จินนี่มาเถอะ โอ้จินนี่จ้านี่เดี๋ยวใครมารอมารอพวกเราก็อยากจะขอแม่ก็เจอมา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  นานมาสักทีพอเจอกันเฮฮาฮาถ้ายังไม่ออกมานะฉันจะทูทูทูตะเกียงออกมานะเธอนะเธอเพราะฉันคิดถึงเธอนี่นานี่นา เฮเลเลวกาเฮเลเลวกาจินนี่จ้าจินนี่จ้าออกมา เฮเลเลวกาเฮเล
เฮเลวังกา
จินนี่นะจะมานะ
นี่คือนางเอกมากความสามารถครับ นางเอกคู่ขวัญแน็กกี้เดอะคอมเมเดียน น้องบรู
มามามา จินนี่ได้มา มามามา จินนี่มาเถอะ มามามา จินนี่ได้มา มามามา จินนี่มาเถอะ ออกมานะเธอนะเธอเพราะฉันคิดถึงเธอนี่นานี่นา เฮเลเลวกาเฮเลเลวกาจินนี่จ้าจินนี่จ้าออกมา เฮเลเลวกาเฮเลเลวกาจินนี่นะจะมานะ เฮเลเลวกาเฮเลเลวกาจินนี่ จ้าที่มีเจ้ามา เลเลวกะเลเลวกะที่มีนะกะมามา
นี่คือการบรรเลงสดนะครับจากทีมงานไก่ปิ้น ขอเสียงปรบมือกับเธอครับ น้องบลูครับ
ขอบคุณค่ะ เชิญพบกับพระเอกยอดดวงใจหนูเลยนะคะ พี่แน็กกี้ค่ะ
พบกับผู้นำทีมงานพระเอกลิเก SuperHero คนแรกของเมืองไทย แน็กกี้เดอะคอมเมเดียน เพลงในอัลบั้มชุดแรกของเขาครับ ซอยยิกขอเสียงปรบมือแน็กกี้
แม่เอ้ยแม่คุณนี่คนหรือว่านางฟ้าได้พบกับตาแบบว่ารักเลยโทษนะถามที่บ้านคุณนั้นอยู่ที่ไหนซอยนี้ซอยใดซอยไหนผมขอไปส่ง ซอยภาวนาซอยโชคชัยสี่ซอยมั่งมีหรือว่าซอยสุขใจซอยตรงสีลมหรือว่าซอยตรงเอกมัยคุณอยู่ซอยไหนบอกที ผมกลัวว่าคุณจะเหงา อยู่คนเดียวมันแสนเปลี่ยวใจ ไม่อยู่ซอยเดียวกับผมดีไหม รับประกันว่าคุณต้องชอบซอยนี่แหละซอย นี่แหละซอย อยู่สุดซอยทำไมสุดใจ นี่แหละซอย นี่แหละซอย อยู่สุดใจทำไมสุดซอยรับประกันว่าคุณจะลืมทุกซอย ไม่อยู่ที่ซอย ขอเสียงเลยแล้ว
นี่คือเพลงในบ้านชุดแรกของแน็กกี้นะครับ ซอยยิกยิก
จะเหงา อยู่คนเดียวมันแสนเปลี่ยวใจ ไม่อยู่ซอยเดียวกับผมดีไหม รับประกันว่าคุณต้องชอบซอย ฝั่งซ้าย อีโด เยอะกลับบ้านไม่ได้เนี่ยมึงเนี่ย ฝั่งขวา เดี๋ยวเดี๋ยวขอโทษขอโทษโทษ โทษเมื่อกี้โดนโหนกพอดีเลย โหนกเข่าโหนกเข่าพอดีเลย อย่าไปยอมน้องมันอย่าไปยอมน้องมัน จิ๊ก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  ยิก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  นี่ถ้าหัวกูเข้าไปจะหายไหมเนี่ย มาตรงกลางดีกว่า รอบนี้ขอพร้อมกันหน่อยนะ อย่ายอมนะ ขยี้ให้พี่แบบว่าโอ้ย สอง อ่าเดี๋ยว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  แขกผู้มีเกียรติครับ เราคงต้องจบการแสดงตรงนี้แล้วนะครับ เพราะว่ากระผมไปไม่ไหวแล้ว นี่แหละซอยยิกยิกนี่แหละซอยยิก อยู่สุดซอยแล้วไปสุดใจ นี่แหละซอย นี่แหละซอย อยู่สุดใจแล้วไปสุดซอยรับประกันว่าคุณจะลืมทุกซอยไม่อยู่ที่ซอย
ซอยยิกยิกครับอัลบั้มชุดแรกที่พ่อเอกชัยศรีวิชัยทำให้แน็กกี้ครับ ขอบคุณท่านผู้ชมนะครับเป็นกำลังแรงใจให้แน็กกี้และดีโน่ สะเฮ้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 
ถอดแล้วนะ ถอดแล้วนะ รอสักครู่ ไม่พอก่อน แค่เสื้อพอแล้ว ผมกลัวว่าคุณจะเหงา อยู่คนเดียวมันแสนเปลี่ยวใจ ไม่อยู่ซอยเดียวกับผมดีไหม รับประกันว่าคุณต้องชอบซอย นี่แหละซอยยิกยิกนี่แหละซอย อยู่สุดซอยแล้วไปสุดใจ นี่แหละซอย นี่แหละซอย อยู่สุดใจแล้วไปสุดซอยรับประกันว่าคุณจะลืมทุกซอยมาอยู่ที่ซอย ขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆสักครั้งครับ
นี่ แม่ ถ้าเราเป็นคนเจ้าชู้หน่อยนะแบบนี้ก็ฟาดเรียบไปแล้วสิ มั่นใจได้สบายใจได้ครับแม่แม่ ผมไม่มีเมียแน่นอนครับ พอเอกสั่งห้าม กูจะมีผัวแม่มแล้ว ยก ครับผม โอ้ยเหนื่อยขอพักสักสามชั่วโมงได้ไหม กราบสวัสดีอย่างเป็นทางการนะครับผม แฟนๆคลับรู้อยู่แล้วผมเป็นใครแต่ว่าพ่อพี่น้องข้างหลังนะครับชาวไซน้อยผมจะขอแนะนำตัวครับกระผมแน็กกี้เดอะคอมเมเดี้ไทยแลนด์ครับผม ขอบคุณพี่สาวนะ พี่สาวของน้องมาดูด้วย วันนี้ก็เป็นงานไหว้ครูนะครับเป็นงานบูชาครูที่พวกเราเนี่ยสองเทพบุตรสุดที่รักนะครับก็จะต้องจัดการแสดงทุกปีนะครับแต่ทุกปีเนี่ยเราจัดที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับแต่ว่าปีนี้เป็นปีที่ยิ่งใหญ่มากที่สุดจริงๆนะครับเพราะว่ามีผู้ใหญ่ใจดีครับที่ให้เราเนี่ยได้ทำโปรเจกต์ใหญ่ๆแบบนี้เวทีอลังการแบบนี้มีจอ แอล อี ดี แบบนี้ต้องขอขอบคุณนะครับผู้ใหญ่ใจดีก็คือท่านผู้บริหารบิ๊กซีคุณวันนะครับขอเสียงปรบมือให้หน่อยครับผม โปรเจกต์ดีๆนะครับจะเกิดขึ้นได้ทั่วประเทศไทยเลยนะผมบอกเลยนะทั่วประเทศไทยเลยถ้าหากว่าพ่อแม่พี่น้องยังให้การตอบรับและให้การสนับสนุนแบบนี้พวกเราจะได้เล่นแบบนี้ทั่วประเทศอย่างแน่นอน ถ้าเกิดมีไปเล่นเนี่ยผมขอเสียงคนที่ตามไปดูหน่อยครับผม ขอบคุณครับ คิวแรกที่เราจะไปเล่นเราไปเล่นที่ยะลานะครับผม นะครับผม ก็ขอบคุณมากนะครับที่จะตามไปนะครับผม ก็ใส่กงใส่เกาะกันไปดีนะ พวกเราก็คงจะขึ้นแบบยุทธคอมมานโดขึ้นมา ครับผม ปีนี้เป็นปีที่พิเศษมากจริงครับนับตั้งแต่ก่อตั้งลิเกสองเทพบุตรสุดที่รักขึ้นมานะครับก็ ปีนี้ มีศิลปินรับเชิญต้องเรียกว่าไม่ใช่ศิลปินรับเชิญเป็นครอบครัวของเราสองเทพบุตรสุดที่รักนะครับนั่นก็คือนักแสดงภาพยนตร์เรื่องอีลาเอ๋ยนะครับภาพยนตร์เรื่องนี้ก็กำกับโดยพ่อเอกชัยศรีวิชัยนะครับผมเป็นผู้สร้างลิเกสองเทพบุตรสุดที่รักขึ้นมานะครับนักแสดงก็มีพี่ตูมตาม น้องไข่มุกเป็นนางเอกพี่โน่เป็นพระเอกพี่นก เป็นพระเอกอีกคนนึงนะครับคือทุกคนถามว่าเฮ้ย ไอ้แน็กก็เป็นลูกชายของพ่อเอกเหมือนกันแล้วทำไมไอ้แน็กถึงไม่ได้เล่นเรื่องนี้ ผมขอตอบนะตรงนี้เลยนะครับว่าผมขอถอนตัวออกมาเองครับ
ไม่ใช่อันนี้เรื่องอันนี้เรื่องจริงครับเรื่องจริงครับ คือเหตุผลที่ต้องถอนตัวเนี่ยเพราะว่าตอนที่วางผังนักแสดงเนี่ยก็จะมีอ่าพี่ตูมตามเป็นพระเอกใช่ไหมพี่โน่พี่นก แล้วนี่พ่อเขาก็นั่งเครียดว่าไอ้แน็กพ่อไม่รู้ว่าจะจับมึงไว้อยู่ตรงไหนดีวะกูกลัวว่ารัศมีความหล่อของมึงจะไปกบพระเอกหมด ทีนี้ ไอ้เราก็เฮ้ยพ่อ เฮ้ยถ้าเห็นพ่อเครียดแบบนี้ก็เฮ้ยพ่อไม่เป็นไรงั้นผมไม่เล่นก็ได้ครับก็เดี๋ยวก็อีกเรื่องหนึ่งผมก็จะเล่นนะครับผมเป็นพระเอกเบอร์หนึ่งเลยครับ ชื่อเรื่องจูบจิ๋มที่ริมบึงนะครับผม คือในเรื่องเนี่ยนางเอกเขาชื่อว่าจุ๋มจิ๋มครับชื่อเล่นเขาเขาเลยมา <laughs> มาตั้งเป็นชื่อ แหมหน้าตาดีไม่น่าพูดจิ๋มออกจากปากเลยไหม ไม่น่ารักเลย หยอกนะครับผมก็ยี่สิบหกพฤศจิกายนนี้นะครับได้รับชมทั่วประเทศอย่างแน่นอนและอีกเรื่องนึงครับเป็นเรื่องที่ผมรักมากๆจริงๆครับเพราะอยู่กับหนังเรื่องนี้มาสามปีเต็มๆนะครับนั่นก็คือ ภาพยนตร์เรื่องสีดานะครับตำนานรักโลงคู่นะครับก็เช่นเคยครับกำกับภาพยนตร์โดยคุณพ่อเอกชัยศรีวิชัยนะครับพี่โน่เล่นเป็นบทนำนะครับนางสีดานะครับส่วนเรื่องนี้ พระเอกหล่อบอกต่อด้วยครับผม ครับผม แม่งเกิดมาหล่อไม่น่าเบื่อไอ้หวายวะ ไม่เอาไม่พูดไม่เอาไม่พูดไม่คนเกลียดปากเรา ครับผมก็ อย่างที่บอกนะครับผมว่าสองเทพบุตรสุดที่รักเนี่ยแกนนำหลักๆก็จะมีอยู่สามคนใช่ไหมล่ะ
นี่มายืนแพร่มเฮียอะไรเนี่ย
น้องนายเดอะคอมเมเดียนครับ
อย่าเพิ่งนะ พี่
กูก็ยืนรอไปไอเวนยืนพร่ำอยู่คนเดียว
พี่ฟัง พี่พี่ฟังผมก่อนนะ